สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อช่องบ่าวแก้วบ่าวลาวพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งลูกนกพี่น้อง หลังจากฝนตกมื้อนี้พี่น้อง เบิ่งนี่ น่าสงสารนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ประมาณบ่าย 3 โมงพี่น้อง วันพฤหัสพี่น้อง วันพฤหัส เห็นบ่ลูกนกพี่น้อง น่าสงสาร เห็นบ่พี่น้อง ลูกนกมันกำลังแบบโดนฝน และมันหนาวพี่น้อง น่าสงสารนะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน พันมาจับได้พัน เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเอาไม้เคลียร์ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นะ แบบว่ามันนก มันบินบ่ได้พี่น้อง น่าสงสารนะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง นกเหมือนกับมันเจ็บขาพี่น้อง เห็นบ่บรรยากาศ หมอนี่ไปแก้เสื้ออีก ชั่ว นี่พี่น้อง กำลังให้ผัก ผักขาพี่น้อง ปลูกไว้หลัง เพราะว่ามันปลูก เขาปลูกไว้ตั้งนานแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันขึ้น บรรยากาศหลังจากฝนตก สวยงามพี่น้อง ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงแล้วพี่น้อง หลังโรงงาน เห็นบ่ยอดกฐินขึ้นหลายพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องทุกผู้ทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง